ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาลบทที่ 70 ในเย็นของวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2567 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา บุคคลทั้งหลาย เมื่อได้พิจารณาเห็นความตายอย่างกระจ่างแจ้ง รู้แจ้งเข้าใจ ในเรื่องของความตาย จะก่อเกิดคุณประโยชน์ ก่อเกิดอานิสงส์ เช่นไรบ้างหรือเจ้าคะ และถ้าหากว่า บุคคลทั้งหลาย ไม่ได้พิจารณาถึงความตาย ไม่ได้มีสติ ระลึกรู้ถึงความตาย ใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลินหลงลืมเกิดลืมตายนั้น จะเกิดโทษเช่นไรบ้าง หรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ก็ดีแล้วล่ะลูก จงตั้งใจพิจารณาธรรม ให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ก็จงน้อมธรรมนี้ไป เผยแผ่บอกต่อแก่จิตทั้งหลายเถิดลูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย บุคคลทั้งหลายในโลกนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลผู้ที่ เพลิดเพลินกับชีวิต หลงละเลงไปกับชีวิต ลืมว่าวันหนึ่งตนเอง อาจจะต้อง ถึงเวลาที่ต้องตายแล้ว ต่างก็เพลิดเพลิน ลืมว่าวันหนึ่งต้องตายแน่ ดวงจิตทั้งหลายโดยปกติทั่วไป เขาก็เลยใช้ชีวิตกันแบบ จริงจังกับชีวิต ยึดติดกับชีวิตลุ่มหลงกับชีวิต และเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชีวิตนั้น จนความตายมาถึง เขานั้นก็ไม่รู้ว่าตนเองนั้น ได้ทำอะไรที่ดีไปแล้วบ้างไม่ดีแล้วบ้าง เขานั้นไม่รู้เลยว่าตนนั้น ได้ผิดได้พลาดอะไรไปบ้าง ในเวลาที่มีอยู่ แต่ที่รู้คือหมดเวลา เขาจะเสียดายสิ่งไม่ดีที่ผิดพลาดไป เขาจะเสียดายเวลาที่มีว่าทำไมไม่ทำในสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย โดยส่วนใหญ่แล้ว ดวงจิตทั้งหลายก็มักจะเป็นเช่นนี้อย่างนี้กันละลูก ฉะนั้นการที่ดวงจิตทั้งหลาย มันพิจารณาให้เห็นแจ้งในเรื่องของความตายนั้น ย่อมจะเกิดคุณประโยชน์มากมาย แก่บุคคลผู้มันพิจารณา เห็นความตายอยู่เป็นประจำ เห็นความตายอยู่เสมอ รู้ว่าเกิดมาต้องตายแน่ บุคคลทั้งหลายที่พิจารณาเห็นความตายเช่นนี้ย่อมเกิดประโยชน์มาก ประโยชน์หลายอย่าง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ส่วนจะเกิดประโยชน์มากเพียงใดนั้น ลูกก็จงพิจารณาธรรมทั้ง9ประการดังต่อไปนี้เพิ่มเติมเถิด แล้วลูกก็จะเข้าใจธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อมันพิจารณาจนเห็นความตาย แล้วก็เห็นแจ้งในเรื่องของความตาย เกิดขึ้นในจิตของตนอยู่เสมอ บุคคลผู้นั้น เขาย่อมเป็นบุคคลผู้รู้ความจริงแห่งชีวิต คือเขานั้นย่อมรู้ว่า ชีวิตนั้นเกิดมาเพียงชั่วคราว เกิดมาแล้วต้องตายแน่ ชีวิตเอาอะไรแน่นอนกับชีวิตไม่ได้ ชีวิตไม่ยั่งยืนและอาจตายเมื่อไหร่ก็ได้ เขาย่อมเข้าใจ เรื่องราวแห่งความตาย เขาย่อมยอมรับความจริงคือความตาย เขานั้น จะใช้ชีวิต อย่างผู้มีสติผู้รู้ตื่น เขานั้น จะใช้ชีวิตให้มีคุณค่า คือทำในสิ่งที่ดี และเขาก็จะรีบ สั่งสมคุณงามความดี เมื่อครั้ง มีเหตุที่เขานั้น จะต้อง พลัดพรากต้องตายจากไป เขาก็ได้ทำคุณงามความดีเอาไว้มาก เขาก็จะไม่เสียดาย อะไรกับสิ่งที่เขานั้น ได้มีโอกาสได้ทำอีก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นลูกเอ๋ย บุคคลผู้พิจารณาเห็นความตายอยู่เสมอ เห็นแจ้งในความตาย ย่อมเป็นผู้เห็นความจริงของชีวิต ยอมรับความจริงของชีวิต เป็นผู้ที่มีสติในการใช้ชีวิต และเขาก็จะทำในสิ่งที่ เกิดประโยชน์แก่ชีวิตได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดบ้าง ดวงจิตทั้งหลาย ผู้ที่พิจารณาเห็นความจริงแห่งชีวิตว่าวันหนึ่งต้องตาย เห็นความตายอยู่ตรงหน้า เห็นความตายอยู่เสมอ เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่ยึดตัวยึดตนยึดกายนี้เป็นเราเป็นตัวตนของเรา เพราะเขาย่อมรู้ดีว่า ความตายจะมาพรากกายนี้ พรากชีวิตนี้ให้ดับไปจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ฉะนั้นชีวิตนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามอำนาจ ของกฎแห่งกรรมของกฎไตรลักษณ์ เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ของสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดแล้วดับในโลกใบนี้ เขาจะคลายความยึดติด ในชีวิตในตัวในตนในกายในเราในของของเรา เมื่อเขานั้น คลายความยึดติดลุ่มหลง เขานั้นก็จะไม่จริงจังอะไรมากมายกับชีวิต แต่เขาจะทำชีวิตให้มีคุณค่า คือทำแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ สิ่งใดที่ควรที่จะปล่อยควรที่จะวาง ควรที่จะสละควรที่จะทิ้งบ้าง เขาก็จะทิ้งมันไป สิ่งใดควรที่จะดำเนินไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์ มากที่สุดในขณะที่มีชีวิตอยู่ เขาก็จะดำเนินไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย บุคคลผู้เห็นความตาย อยู่เสมอนั้น เขาย่อมเป็นผู้ ไม่ยึดติดกับตัวตนกับชีวิตนี้ลูก ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อได้พิจารณาเห็นความตายอยู่เสมอแล้วนั้น เขานั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ปราศจากกิเลส คือความหลง หลงในกายนี้หลงในกายของผู้อื่น ปราศจากเชื้อคือความรัก รักในตนรักในผู้อื่น ปราศจากเชื้อคือความโลภ โลภอยากได้สิ่งนั้นอยากมีสิ่งนี้ขึ้นมา มีเท่าไรก็ไม่พอ เขานั้น ก็ย่อมที่จะปราศจากเชื้อคือความโกรธ โกรธคนนั้นไม่พอใจคนนี้ อยากให้คนนั้นนั้นเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้ เชื้อความหลงคือกิเลส ย่อมเบาบางจากจิตของเขา ตัณหาก็ย่อม จะเบาบางลงไปอ่อนลงไป เขานั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้มีจิตใจที่เบาสบาย ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่หนักด้วยกิเลสหนาด้วยตัณหา เขานั้นย่อมสามารถ ดำเนินชีวิตได้อย่าง เบาสบาย จิตของเขาย่อมสว่างไสว ไม่หนักไม่แบกไม่เร่าร้อนรุ่มร้อน ไม่ดิ้นรนขวัญขวายอะไรที่มัน เกินเหตุที่จะทำได้อะไรที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์เขาก็จะไม่ทำ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย บุคคลผู้เห็นความตายอยู่เป็นประจำ เห็นความตายอย่างกระจ่างแจ้ง เขาก็ย่อม คลายกิเลสตัณหาได้ มีชีวิตที่สงบสุขเช่นนี้ล่ะลูก ต่อไปทำในประการ ที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อพิจารณาเห็นความตายอยู่เสมอ รู้แจ้งในความตายยอมรับความตาย เขาก็จะเข้าใจความจริงแห่งชีวิต เขานั้นก็จะยอมรับความจริงแห่งชีวิต และจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เขานั้นย่อมเป็นบุคคลผู้อยู่เหนือการยึดตัวยึดตน ยึดเรายึดของของเรา เขานั้นย่อมเป็นบุคคลผู้ปราศจากกิเลสตัณหา เขานั้นย่อมมีชีวิตที่สุขที่สบายที่เบาสบาย เมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนี้ เขาก็จะกลายเป็นบุคคลผู้ใช้ชีวิตอย่างรู้ตื่น ดำเนินทุกอย่างไปตามเหตุ ที่สมควรจะดำเนิน ใช้ชีวิตไปตามเหตุที่ควรจะใช้ โดยปราศจากกิเลสตัณหา ความยึดติดลุ่มหลงในชีวิต เขาจะเห็นชีวิตนี้ เป็นธรรมดาเกิดขึ้นธรรมดาตั้งอยู่ เป็นธรรมดาว่าดับไป เขาจะไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ยึดติดจริงจังอะไรกับชีวิต จนจิตของเขานั้นเข้าถึงความหลุดพ้นจากความทุกข์ เข้าสู่พระนิพพานได้ลูก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อเขานั้น ไม่รู้แจ้งไม่เข้าใจในเรื่องของความตาย เขาไม่ได้หมั่นพิจารณาถึงความตายอยู่เสมอ จนกลายเป็นเรื่องที่เขานั้น เข้าใจและยอมรับว่า เป็นจริงเช่นนั้นอย่างนั้น บุคคลผู้นั้น เขาก็ย่อมเป็นบุคคลที่ หลงลืมเกิดลืมตายหลงกับชีวิต คิดว่าเกิดแล้วก็คงตายไม่เป็น เขาก็จะใช้ชีวิตของเขาอย่างประมาท เขานั้นก็จะยึดติดจริงจังกับชีวิตมากมาย เขาจะทำสิ่งใดเขาก็ทำไป โดยไม่ได้พิจารณาถึงความจริง ขอให้ได้มาขอให้ได้มี และเขาไม่สนใจว่าจะก่อกรรมอะไร จะทำไม่ดีอะไรจะเบียดเบียนใครบ้าง เขาก็จะจริงจังกับชีวิตมากลูก ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายผู้ไม่เห็นแจ้งไม่เข้าใจในเรื่องของความตายนั้น เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ ยึดตัวยึดตนยึดเรายึดตัวตนแห่งเราว่าเป็นเราเป็นของของเรา ยึดตัวเราของของเราชีวิตแห่งเรา แล้วก็ยึดติดจริงจังอยู่อย่างนั้นแบกรับเอาไว้ทุกอย่าง จนอะไรก็จริงจังไปหมด ชีวิตนี้ให้คุณค่าแต่ไม่ทำให้มีค่า รู้สึกว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้จริงจังไปหมด แต่เขาจะไม่รู้จักทำในสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า และเขาก็ลุ่มหลงเพลิดเพลินกับชีวิต จนในที่สุดก็ตายจากไป พร้อมกับความลุ่มหลงแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ ในรูปแบบของความหลงต่อไปอีก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่7ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อไม่เห็นแจ้งในความตาย เขานั้นไม่พิจารณาความตายอยู่เสมอ กิเลสตัณหาก็ย่อมหนัก กิเลสย่อมทำให้เกิดความหลงความรักความโลภความโกรธอย่างเต็มอัตรา ทำให้เกิดตัณหาคือความอยาก ทำให้เขานั้นมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น รุ่มร้อนเร่าร้อนชีวิตหาความสงบสุขไม่ได้ ชีวิตของเขาก็จะเต็มไปด้วย ความหลงความอยากความยึด และการเบียดเบียน ชีวิตก็ต้องจมกันไป ทุกข์กันไปกับกิเลสเช่นนั้นอย่างนั้นละลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่8ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลายเมื่อไม่พิจารณาเห็นความตายอยู่ตรงหน้า พิจารณาให้เห็นแจ้งในความตาย เขาย่อมเป็นผู้ไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ไม่เห็นการเกิดการดับของชีวิต ไม่ยอมรับความจริงเป็นผู้หลงยึดตัวยึดตน เป็นผู้มีกิเลสตัณหาที่หนักที่หนา ที่ทำให้รุ่มร้อนเร่าร้อน ชีวิตหาความสงบสุขไม่ได้ และในที่สุด เขาก็จมอยู่กับการเกิดแก่เจ็บตาย ที่มันต้องเกิดมาทุกข์ เกิดมาทรมานตายด้วยความทุกข์ทรมาน และกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหาที่สิ้นสุดมิได้ไม่มีวันพ้นทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่9ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อเห็นการเกิดการตายว่าเป็นเรื่องธรรมดา เกิดขึ้นเป็นปกติ วันหนึ่งเราต้องตายเมื่อเกิดแล้ว วันหนึ่งความตายต้องมาถึงเป็นแน่แท้ ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมมีสติในการใช้ชีวิตทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ และเขานั้น ย่อมจะปล่อยวางกับชีวิตกับตัวกับตนนี้ เบาบางจนเขาสามารถ เข้าถึงความหลุดพ้นเป็นลำดับลำดับไป จนถึงซึ่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง บุคคลทั้งหลาย เมื่อไม่พิจารณาให้เห็นความจริงคือความตาย ไม่ยอมรับความจริงไม่รู้เกิดรู้ตายเกิดมาแล้วก็ลืมตาย เขาก็ย่อมเป็นบุคคลผู้ไม่เข้าใจชีวิตไม่ยอมรับความจริง เขานั้นก็จะมีแต่ความยึดติด การแบกรับ การยึดมั่นถือมั่นการเบียดเบียน แล้วก็จมกันอยู่อย่างนั้น คุณอนันต์โทษมหันต์ ในการเห็นแจ้งในการเกิดการดับ ย่อมมีย่อมเกิดขึ้น แก่จิตทั้งหลายผู้ได้ฝึกฝนตนดีแล้วและไม่ได้ฝึกฝนตนตามกฎตามระบบ แห่งกฎแห่งกรรมแห่งวัฏสงสารเช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าคนเรา ถ้าหากว่ารู้จักฝึกฝนตนให้มีสติ ยอมรับความจริงของชีวิต เห็นชีวิตอันสั้นนัก สั้นนิดเดียวของ ชีวิตนี้ ของเวลาที่มีอยู่ในชีวิตนี้ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า คือทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ และเราจะปล่อยวางได้มาก อะไรที่ควรปล่อยก็จะปล่อยอะไรที่ควรทำก็จะทำรวมถึง เราก็จะสามารถลดละอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาจนเราสามารถเข้าถึงความพ้นทุกข์ ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนเอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ